หนูเนี่ยเนี่ย
เออไปได้ปะเล่นปะ
เล่นเล่นเดี๋ยวฉันตามแกไปกัน
แต่เราจะไปหามันยังไงอะ
ก็ขุดไงขุดขุดไป
เฮ้ยมีซื้อของด้วยอะเฮ้ยมีตุ๊กตาด้วยน่ารัก
เขาจะเอา creeper
เอาตุ๊กตา
เอาตุ๊กตาหนูอยากเอาตุ๊กตาพี่
พูดค่อยๆหน่อย
พี่หนูอยากได้ตุ๊กตาเข้าไปเอา
อู้ได้ตุ๊กตาแล้ว
พี่ พี่หนูอยาก
แค่นั้น
ได้ตุ๊กตาทำให้หน่อย
อ่ะเอาตุ๊กตาไป
แต่มันเขาก็เป็นน้องเองเนาะ
เอาตุ๊กตาไป
แต่มันเขาเป็นน้องเองนะโอเคไหม
โอ้โคตรน่ารักเลยตุ๊กตา
นี่ตุ๊กตาหนูมีเยอะเลย
อุ้ยอย่าวางเล่นสิน้อง น้องวางทีวีเล่นเยอะเกิน
ทีวีไหน มาวางทีว
ไปดีกว่าไปดีกว่าน้องี เอาตรงนี้มาตรงนี้
นี่หนูวางเต็มเลยหนูวางเต็มไม่เต็มเลย
หยุกวางเนี่ย
เสียงดัง
หยุกวางเร็วเดี๋ยวของเล่นหายหมดนะ
หนูอยากไปเล่นไอ้นี่อ่ะ
น้องอยู่ไหนเนี่ย
หนูอยากเล่นไทเดอร์สีขาวที่พี่บอกไปเมื่อกี้เนี้ย
ไปไปเล่นกัน
เดี๋ยวหนูจะวางคอมให้พี่ดูก่อนแล้วกัน
โหทีวี เล่นคอมแป๊บ
ไปแล้วพี่
เฮ้ยขอโทษ
พี่หนูหนีพี่แล้วพี่อ่ะ
ไปไปไปเฮ้ยนั่งนั่งสวนนั่งอะไรอ่ะไปดู
พี่อยู่ไหนอ่ะ อ้าวพี่
ไม่
พี่หยุดรอก่อนสิ
โหตรงนู้นมีอะไรน่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่พาไปเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ
อันนี้ดูน่าเล่นดีนะ
ถ้าหนูอยากเล่นอันเนี้ยพาไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
มาแล้ว อะไรเนี่ย ห้ามเด็กเกิน แปดขวบเล่น ไม่ใช่ห้ามเด็กห้ามเด็กต่ำกว่าแปดขวบเล่น
แต่ตอนนี้หนูหนูสิบขวบแล้วนะ
เข้าไปได้
สิบขวบ
สิบขวบ วู้ อะไรวะเนี่ยตรง
เอา ทำแล้วเราจะขึ้นไปบนนู้นยังไงอ่ะพี่
เอิมปีนบนนี้ปะ
เออน่าจะใช่ปะ
ไปขึ้นไป
หนูกำลังขึ้นไปอยู่ที่
ขึ้นไปตามด้วย
อ้าวแล้วมันเริ่มจากตรงไหนเนี่ย
เอิมรู้สึกว่ามันน่าจะไหลมานะ
อ้าวพี่ตีหนูทำไมอ่ะ
ขอโทษขอโทษนี่จะมา เขาน่าจะเริ่มจากตรงนี้ไหม
ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวพี่ขอไปก่อนนะ
หนูก็จะไปพี่สายหน่อย
เดี๋ยวนะทางรถไฟอยู่ตรงไหนนะ รวม
พี่หนูลงมาแล้วหนูอยู่ตรงนี้พี่สร้างให้หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอหาทางเล่นก่อน
หนูอยู่นี่แล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวพี่จะไปหาน้องตรงนั้นแหละ รอก่อน
พี่หนูมานี่แล้วนะ
วิ ว วิว
อุ้ยเร็วมากเร็วมาก
หูโคตรเร็วเลยอะ
ใช่พี่หนูเร็วมากเลย
นี่ถือตุ๊กตาไปด้วย
หนูก็ถือตุ๊กตาไปด้วย เย
ของพี่เป็น้ตุ๊กตาคน
ของหนูเป็นตุ๊กตานี่
โอ้
พี่ของหนูเสร็จแล้ว
โอ้โห
อ้าวรถไฟหนู
โอ้โหโคตรเร็วเลยโอ้โหโอ้โห
พี่ พี่อยู่แท็กซี่
โอ้โหโอ้
พี่
โหโอ้โห โอ้โหก็เร็วก็เร็วก็เร็วมากโอ้โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอ็งอยู่แท็กซี่เอ็งอยู่แท็กซี่
เออ
พี่
รวน
หนู อ้าวพี่หนูตกอ่ะ
แต่พี่ไม่ตาย ไปแล้ว
พี่หนูพี่อยู่อยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ไหน
อยู่นี่ข้างนอก
อ้าวคุณหนูออกไปไม่ได้ช่วยหน่อย ออกไปไม่ได้ช่วยหน่อยพี่
จัดการ
พี่ช่วยหน่อย
จัดการ จัดการจัดการ
ออกไม่ได้อ่ะพี่หนูยังออกไม่ได้
การจัดการ
พี่
พี่คือวังพังแมง ไปเลย
พี่หนูอยากไปเล่นสไลเดอร์อันเนี้ย สีเหลืองสีเหลืองอ่ะอันเนี้ย
อันไหนอะ ไป
หนูอยากเล่นอันเนี้ย
ไม่มีของขายก็ไม่เป็นไร โอ้นี่เหรอของขาย ของขายครับ
เอาหนูจะเข้าไปแล้ว
ผมขอซื้อของหน่อยครับ ขอครบ
แล้วใครมาตั้งรถไฟตรงนี้
ก็เขาน่าจะมีไว้ให้เรานั่งมั้งเดี๋ยวพี่ทำการเออไปอ้าว
อ้าว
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 อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อน
นี่หนูขึ้นได้แล้ว
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
นี่พี่เย้
มารถไฟก่อน
อ้าว อ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว รถไฟพี่ no อยู่นิ่งๆเฮ้ยรถไฟ รถไฟอยู่นิ่งๆรถไฟบ้า
พี่หนูสนุกมากเลย
โอ้โหโคตรสนุกโคตรสนุกโคตรไป <laughs> ลงมาเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาเดี๋ยว
พี่หนูสนุกมากเลย
ลงมา เนี่ย
พี่หนูสนุกมากเลยอ่ะ
ไปอย่างอื่นเถอะอันนี้ดูน่าหวาดเสียวมาก
พี่แต่หนูสนุกนะ
ขอบคุณคุณขายมากเลยครับแปะมือหน่อยคนสร้าง โหน้องวันทีวีอันใหญ่เลยอะ
ดูสิ
ไปเลยดีกว่า
ให้ช่วยหน่อย
ตุ๊กตาพี่น่ารัก
พี่ไปกินหนูเล่นสนุกมากเลยนะ
นี่ตุ๊กตาพี่
นี่หนูวางคอมให้ดู อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยโคตรอันใหญ่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เอ้ยหยุดวางได้แล้วไปเถอะน้องไปเถอะน้องไปเถอะน้อง
อุ๊ย คุณพี่หนูวางอะไรไม่มั่วตัวไม่ได้เลยเหรอ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
หนูจะวางทีวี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 
โอ้ยนี่น้ำค้างไปแล้ว
ทีวีทีวีทีวี
หยุดเดี๋ยวนี้เลยแก เดี๋ยวพี่ทุบเลย
พี่หนูอยากเล่นพี่ตามหนูมาหน่อยพี่
ไปไหน
พี่มาหาหน่อย
ให้ไปไหนอ่ะ
มาหาหน่อยเถอะมาหาหน่อย
อ่ะเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
อยู่นี่อยู่นี่
ชแวบชแวบมาแล้ว
พี่มานี่หนูตามหนูมาหนูอยากไปเล่นสไลเดอร์อันอื่นแล้วพี่ตามหนูมา
ชิป
อ้าว
ขวางทางว่ะทุบเลย
พี่ตามหนูมาตามมา
ไปไหนอะ รอด้วย
ตามมาตามมา
เมื่อกี้เผลอทุบอะไรนะพี่อะ โหน้องวันทีวีโคตรเลอะเทอะอะ โอ้ โคตรแหลกเลยอะ
พี่ตามมา ตรงนี้แหละที่หนูจะพาพี่มาเล่นเนี่ย
ตุ๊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  ตุ๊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 เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงโทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์มาก่อน ฮัลโหล พูดดิพูดเป็นเสียงเจ้าค่ะ
ว่าไงพี่พี่ก็อยู่กับหนูไม่ใช่หรอจะโทรมาทำไม
ไม่ใช่สมมติเป็นน้องต้นกล้าไงเอาว่าไงไอ้ก้าเอ้ยนอนช้างเป็นไงบ้างอะเอิมก็เล่นสบายดีอะเล่นสบายดี
อืม
บอกให้น้องฉันกลับบ้านได้แล้ว แม่เรียกกินข้าว เออเออยังได้ปะน้องแกกำลังสนุกอยู่เลยเนี่ย ไม่ได้
เรา
ขอร้องล่ะขอร้อง
เรา
ไม่ได้ อะก็ได้เดี๋ยวฉันทำให้
เรา เราเรา
เราแอบทำเราไม่เราแอบไม่ให้น้องไปดีกว่า ไป น้องกำลังสนุกอยู่เลย
พี่พี่
เมื่อตกดึก เดี๋ยวไปเองเมื่อตกดึก ขอโทษด้วยนะครับทุกคนที่ไม่สามารถทำให้นั่นได้ เมื่อตกดึกปุ๊บ เอ้ยน้องมืดแล้วกลับบ้านได้แล้ว
หนูไม่อยากกลับบ้านหนูอยากเล่นไอ้อันนี้ก่อน
อ่าเล่นครั้งสุดท้ายนะ ขึ้นไป
พี่ตามหนูหน่อยสิ
เอาเอาอย่าเพิ่งไปดิน้อง
หนูไปแล้วนะน้องไปนะพี่
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวพี่ตามไป แป๊บนึง
นี่ก็ทำเป็นเหมือนคนเขาโทรมากันอีกแล้ว
เฮ้ย ตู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 เอาว่าไงกะ บอกให้น้องฉันกลับบ้านได้แล้วยัง นี่มันตีห้าแล้วนะ ฮะ
เย
นี่แกเล่นเยอะขนาดนี้เหรอ
้ เย้เย
ไม่งั้นฉันจะฟ้องเจ้าของช่องนี้นะ
้
บอกว่าให้มาปิดคลิปนี้เดี๋ยวนี้เลยฉันจะฟ้องเขาเจ้าของช่องนี้เลย เออไม่ได้เจ้าของช่องเขาว่าอุตส่าห์ทำนี่เจ้าของช่องอ่ะ
เย
ไม่ได้
้
แกต้องเอาน้องกลับมาไม่งั้นฉันจะไปบอกเจ้าของช่องนี้ ก็ได้ก็ได้
ปิ้ว
น้องอยู่ไหนอะ
ปิ้ว
เอาน้องอยู่คนนู้น
ปิ้ว
เดี๋ยวพี่ไปหา
ปิ้วปิ้วปิ้ว
มาทำไมตรงนี้เนี่ย
แม่หนูกำลังสร้างคอมอยู่
สร้างคอม เดี๋ยวพี่ขอบิงโลก่อน
ตู้ ตู้ตู้
น้องหยุดเล่นได้แล้วอุ้ยอะไรเต็มเลยเนี่ย
ตู้ตู้ตู้ เย
เดี๋ยวสมมติว่าพี่ก็สมมติว่าเองสมมติว่าสมมติว่าเองก็กลับบ้าน
้
เองก็บอกกลับบ้าน
กลับบ้านกันพี่
ได้เลยไปอยู่บ้านทีวีได้แล้วไปเดี๋ยวเข้ามาเที่ยวใหม่
โอเคเลย thank you
เฮ้ย stop ก่อน เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับผม ก็สลับใหม่ครับ มาเที่ยวสวนสนุกกันใน อี พี ที่สองก็สลับตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะ ก็คือไอ้ก้าโทรมาตามแล้วนะ โทรให้ เจ้านี่กลับบ้านนะ ไม่รู้เพราะอะไรนะ เดี๋ยวจะมี part สามต่อนะ เดี๋ยวก็รอ part สามก่อนนะแป๊บนึงนะขอเปลี่ยน skin ก่อนเผื่อมันเปลี่ยนได้ นี่ เดี๋ยวเปลี่ยน skin ให้ดู เปลี่ยน skin แบบเท่ๆเลยครับทุกคน
พี่หนูอยากเล่นอันนี้พี่หนูอยากเล่นอันนี้
อย่าพึ่งนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ผมก็ลาตัวไปก่อนครับ วันนี้ไปแล้ว